ก็คลิปในวันนี้นะครับก็อยู่กันในช่อง Crypto Hard นะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเทรด setup ของ แอดเจมส์ นะครับวันนี้เนี่ยเราก็มากับทุน 1,029 ดอลลาร์นะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาปั้นพอร์ตเพิ่มเติมนะครับปัจจุบันเนี่ยพอร์ตแอดนะครับกำไรอยู่ที่ 1,487 เหรียญเนาะซึ่งมันก็มีทั้งแพ้แล้วก็ชนะนะครับเทคนิคแอดเนี่ยมันไม่ได้ win rate 100% นะครับแต่ว่า RR มันเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูออเดอร์ชุดนี้ดีกว่านะครับว่าทำไมแอดเนี่ยมีการเข้าออเดอร์ชุดนี้ไปนะครับหลักการในการเข้าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแล้วรู้ได้อย่างไรว่าตลาดเนี่ยมันจะไปต่อเนาะซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็เป็นออเดอร์ที่แอดเนี่ยโคตรเสียดายเลยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวของ Bitcoin มันขึ้นไป 96,000 97,000 นะครับ อ่ะเรามาดูกันดีกว่านะว่าแอดเนี่ยใช้หลักการอะไรในการเข้านะครับแล้วก็ดูอย่างไรว่าตลาดเนี่ยมันจะขึ้นต่อนะครับง่ายๆเลยคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมเนี่ยดูเทรนก่อนนะครับสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือแน่นอนครับว่าตลาดเนี่ยเป็น trend down ลงมานะครับใน time frame ย่อยเนาะมันมีการ break low ลงมาเรื่อยๆนะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยสามารถมองว่าเป็นจุดกลับตัวได้นะเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากจุดนี้เนี่ยมันจะมีชุดของ supply อยู่นะซึ่ง supply เนี่ยมันจะเป็นแท่งเขียวก่อนที่มันจะลงมาคุณผู้ชมก็คือแท่งนี้ ซึ่งแท่งนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าแท่ง supply นะครับหรือว่าแท่งแนวต้านเนาะถ้าตลาดนะครับสามารถทะลุมันได้เนี่ยมันก็จะกลับตัวขึ้นนะครับประมาณนี้ซึ่งวิธีการดูนะครับว่าไอ้ต้านนี้เนี่ยมันจะรับอยู่ไหมให้เราสังเกตว่าการขึ้นครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเกิดว่ามันทำ swing low พอกันนะครับเขาจะเรียกว่าสภาพคล่องหรือว่า liquidity นะครับอันนี้เนี่ยผู้ชมสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ นะครับเพราะว่า คือมันเป็น เทคนิคที่สามารถใช้ได้แล้วก็ดูตลาดได้ว่ามันจะเป็นต้านที่ต้านอยู่ไหมซึ่งถ้าทดสอบครั้งแรกเนี่ยมันจะรับอยู่เสมอนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งเนี่ยให้เราดูว่า มันสามารถรับอยู่ได้ไหมถ้ามันทำ swing high พอๆกันเนี่ยมันไม่สามารถรับได้นะครับตรงกันข้ามถ้ามันทำ swing low พอๆกันมันก็ไม่สามารถรับได้เวลามันย่อลงมาเราสามารถงัด buy ได้ประมาณนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเกิด liquidity หรือว่าสภาพคล่องรอไว้แล้วนะครับย่อมาเนี่ยเราสามารถสับ buy ได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ 100% นะคุณผู้ชมมันมีโอกาสที่มันจะลงต่อเหมือนกันแต่ว่านี้เนี่ยมันสามารถใช้เป็น trade setup ที่เราเนี่ยจะเข้าเทรดได้นะครับเห็นไหมแค่นี้เนี่ยเราก็ตี Fibo ขึ้นมานะครับมันก็มาแตะแนว Fibo 0.5 เราแล้วมันก็ดีดตัวขึ้นนะครับตาม trade setup ที่แอดเนี่ยเคยสอนไป นะครับเห็นไหมก็จะเป็นแนว 0.5 0.618 นะครับถ้าใครตั้งค่า Fibo ไม่เป็นนะครับคุณผู้ชมก็ใช้ค่าตามแอดเนี่ย นะครับประมาณนี้นะครับแล้วเราก็รอ buy ที่โซนนี้นะครับตลาดมันก็ย่อลงมาแล้วก็ดีดตัวให้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งก็มีหลายๆออเดอร์ที่แอดทำแบบนี้ได้นะครับและบางครั้งเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ นะครับมันก็เลยมีทั้งออเดอร์ที่แพ้แล้วก็ออเดอร์ที่ชนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ MM Port เนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งสำคัญนั่นเองคุณผู้ชม เห็นไหมขึ้นไปก็จะแตะในส่วนของ TP แรกแหละ นะครับอันนี้คุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับลองไป backtest ดูก่อนคุณผู้ชม ก็ในส่วนของ TP เนี่ยแอดตั้งไว้ที่ลบ 0.27 กับลบ 0.618 นะครับมันจะได้ไปอยู่ด้านบนเนาะ มันต้องใส่ลบด้วยนะถ้าไม่ใส่ลบเนี่ยมันจะไปอยู่ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมเราก็ตั้งนะครับ แล้วก็ดูว่ามันมีโซนอะไรไหมนะครับ อย่างโซนนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของโซน supply ด้านบนนะครับเนี่ยตรง 93,700 เนี่ยเราก็สามารถตั้ง TP ไว้ตรงนี้ได้เพราะว่ามันมี supply อยู่นะครับ ยังไม่มีการทดสอบด้วย และก็แนวของ 0.618 เนี่ยมีอะไรไหมเราดูก่อนนะครับ อ่ะแนว 0.618 เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของแนวต้านนะครับ ตรงนี้นะฮะ supply ใหญ่อยู่ ประมาณนี้แอดคิดว่าน่าจะขึ้นไปหา supply ด้านบนนะ เพราะว่ามันเกิด liquidity นะครับแล้วตลาดเนี่ยกลับตัวขึ้นมาและข่าววันพรุ่งนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะในส่วนของตัวคริปโต นะแต่ว่าก็จะเป็นออเดอร์ที่แอด เสียดายมากนะครับ พอดีมันเทรดตามแผนนะครับแอดก็เลยต้องปิด นี่ฮะก็มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้แหละคุณผู้ชม แล้วสังเกตนะครับไอออเดอร์ทอง 3 อันล่างเนี่ยเป็นออเดอร์ที่แอดเนี่ยโดน SL ด้วยนะ โดนหนักมากนะครับ ซึ่งเป็นของวันนี้แหละนะครับที่แอดโดนไปก็จะเป็นของวันพุธนะโดนไปเยอะนะครับเกือบ 30% แต่ว่ามันเป็นกำไรมาเทรดนะ ประมาณนี้อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็อย่าลืมเช็คในส่วนของข่าวกันด้วยนะ แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในแอป FastBull นะครับเป็นแอปที่แอดเนี่ยใช้ในการเช็คข่าวนะครับแล้วก็ดูข้อมูลนะว่าตลาดเนี่ยมีการซื้อหรือว่าขายหรือว่าคำสั่งของฝั่งไหนเนี่ยมากกว่ากันนะถ้าใครที่อยากดูนะครับเราสามารถมาตรงข้อมูลได้นะเราก็ไปตรงความเชื่อมั่นนะครับ พอเรามาตรงความเชื่อมั่นนะถ้าเราเทรดในส่วนของคู่เงินเนี่ยเราก็สามารถดูตรงนี้ได้ นะครับเราก็ดูได้ว่าเราเนี่ยจะซื้อหรือว่าจะขายนะครับแต่ว่าตัวแอดนะก็จะเป็นการเทรดในส่วนของทองคำนะครับก็เลื่อนมาล่างสุดเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยทองคำนะครับก็เน้นให้ขายเป็นหลักเนาะเนื่องจากในส่วนของตัวเลขคาดการณ์ข่าวต่างๆเนี่ยมันก็ยังกดทองอยู่แต่ว่าวันนี้เนี่ยทองขึ้นแบบโหดมาก นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้คุณผู้ชม รายการคำสั่งซื้อนะครับไอ้รายการคำสั่งซื้อเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมี sell limit buy limit หรือว่า buy stop sell stop อะไรเยอะขนาดไหนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับว่า sell ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเรามาดูกันว่าไอ้คำสั่งที่มันมีการ โดน SL เนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับมันสามารถดูได้นะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของการปิดสัญญาณนะคุณผู้ชมดูครับวันนี้เนี่ยคนขาดทุนไปค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่ทองเนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมาเนาะก็น่าจะโดนกันไปเยอะมากๆนะครับเนื่องจากมันดีดตัวสวนในส่วนของข่าวมานะครับประมาณนี้ถ้าใครที่อยากเช็คนะครับก็สามารถมาดูได้ที่แอป FastBull นะ โอเคครับเรามาต่อกันดีกว่านะหลังจากที่เราเนี่ยมีการเข้าเทรด setup ชุดเมื่อกี้ไปใช่ไหมซึ่งตอนนี้เนี่ยแอดก็ปิดไปตัวหนึ่งแล้วเนื่องจากมันแตะแนวลบ 0.27 นะครับเพราะว่าแอดเนี่ยก็เทรดตามเทรด setup นะก็กำไรไปแล้ว1ไม้แล้วก็เหลืออีก1ไม้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย volume มาค่อนข้างโหดนะครับซึ่งในใจแอดเนี่ย มันไม่อยากปิดนะครับตรงโซนเนี้ย ตรง 93,900 เนี่ยก็คือตีไปเป็นตัวเลขกลมๆก็คือ 94,000 เนาะเพราะว่าอะไรนะครับเรามาดูกันก่อนนะ ไอ้ตรงที่แอดบอกเนี่ย เห็นไหมครับคุณผู้ชมมันขึ้นไปแตะเนี่ย มันแตะนะครับในส่วนของ supply แล้วมีการย่อลงมาเนี่ยเราสามารถ buy เพิ่มเติมได้นะ เนี่ยคือถ้ามัน break high ไปเรื่อยๆนะครับมันย่อมาเราสามารถ buy ได้ย่อมาสามารถ buy ได้คุณผู้ชมลองไป backtest กับตัวของ Bitcoin ของวันนี้ก็ได้ นะครับมันย่อลงมาแล้วก็ buy ย่อลงมาแล้วก็ buy ได้แต่ว่าแอดไปเลือกที่จะส่วนใน time frame ใหญ่นะครับปัจจุบันตอนนี้ก็โดน SL นะครับเซ็งมากนะครับจริงๆถ้าเทรดใน time frame ย่อย M5 M15 เนี่ยมันสามารถกลับหน้าเล่นได้ทันทีเลยนะ แต่ว่าเสือกไปเล่น time frame ใหญ่นะครับวันนี้เป็นข้อผิดพลาดที่แอดเนี่ย เจอแล้วก็ค่อนข้างเครียดเลย นะครับก็อยากจะให้เป็นดูกรณีศึกษานะครับแอดไม่ได้แบบเทรดชนะทุกไม้นะครับเทรดแพ้แบบใหญ่ๆเลยก็มีนะครับเวลาไปเล่น time frame 4 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงเงี้ยโดนไม้ใหญ่เนี่ยบ่อยมากนะครับโดนทีนึงเนี่ย 20% 30% เลยนะ แต่ว่าก็ต้อง cut นะครับมันไม่สามารถถือปล่อยไปได้ ประมาณนี้ซึ่งเรามาดูตรงโซนนี้ครับ หลังจากที่แอดเนี่ย ดูกราฟนะครับในคลิปเลยคุณผู้ชมจะเห็นว่าใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย เราสามารถตีสวิงแบบนี้ขึ้นมาได้หมายความว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของ Bitcoin นะครับมันลงมาอยู่ในโซนของพรีเมียมนะครับแนว Fibo 0.5 0.618 ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแนวที่สามารถ buy ได้นะ แล้วก็ TP มันเนี่ยอยู่ที่ 67,000 นะคุณผู้ชมนะไอ้ 97,000 ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันขึ้นไปถึงแล้ว ก็เป็นไปตามที่คาดใน time frame ใหญ่นั่นแหละ นะมันขึ้นไปถึงแล้วแต่ว่าแอดเนี่ยไปเล่น time frame day นะครับกด sell กด sell กด sell โอ้โหเรียบร้อยฮะ โดนหนักมากนะครับแล้วก็ไปเล่นเทคนิคของการ scalping นะครับวันนี้ก็โดนเช่นเดียวกัน นี่ก็มันก็มีโอกาสที่มันจะขึ้นไปนั่นแหละนะครับวันนั้นที่แอดดู นี่ตอนนี้ก็ขึ้นไปถึง TP เรียบร้อย นะครับแตะแนวของ 0.618 เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถนำไปใช้เทรดกันได้นะครับวิธีการดูในส่วนของ High นะครับที่มันจะทะลุได้ไหม Low จะทะลุได้ไหมคุณผู้ชมก็ดูในส่วนของ Liquidity นะครับแล้วใช้ในส่วนของ FIBO เนี่ยในการช่วยเข้าเทรดนะครับประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะกับคลิปในวันนี้นะครับก็ไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปแอดเนี่ยก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยก็ฝากกดติดตามให้แอดด้วยแล้วกันนะไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ